ก็วันนี้เรามาอยู่ใน สี่ King Siam ซีซั่นสองนะครับ ซึ่งซีซั่นแรกเราปิดไปแล้วนะครับเอาถามทำไมว่าซีซั่นแรกถึงปิด ก็เพราะว่าเราอัปเดตระบบครั้งใหญ่นี่เอง แล้วก็อัปเดตระบบบึ้มบัมซัมบี้คือให้มึงพร้อมเล่นน่ะ ให้มึงพร้อมแบบ buff เต็มร้อยอ่ะ ถ้าอยาก buff เต็มร้อยมึงก็เข้ามางัดหน้าดิ แค่นั้นเอง ก็มาเรามาดูกันดีกว่าว่าระบบในซีซั่นสองเนี่ย มันจะมีอะไรให้เราเล่นบ้าง ไป ลุย เอาละครับ นี่ก็คือถ้าเราเข้ามาในเซิร์ฟใหม่ปุ๊บเนี่ย ก็อย่างที่ผมพูดต้นคลิปนะครับ ว่าเราสามารถเลือกโรงเรียนได้ตลอด เข้าออกใหม่ก็สามารถเลือกโรงเรียนได้ตลอดนะครับ บางคนถามว่าเพราะอะไรถึงเลือกโรงเรียนได้ตลอด ผมตอบเลยนะครับว่าหนึ่งสมมุติว่ามีโรงเรียนเนี่ยอ่าประชาชื่นเยอะมากกว่า เราสามารถไปอยู่โรงเรียนอื่นได้เพื่อจะมาเล่นกับประชาชื่น ถ้าเราไม่เลือกโรงเรียนได้ตลอดบางคนมันอยู่แต่ประชาชื่นหมดแล้วโรงเรียนอื่นไม่อยู่เลย มันก็เล่นไม่สนุกครับ แต่บางคนก็ถามอีกว่าอ้าวถ้าผมย้ายไปปีสองปีสามแล้วถ้าเลือกโรงเรียนใหม่ผมยังอยู่ปีเดิมไหมยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ปีเดิมครับนะฮะระบบก็คือเลือกโรงเรียนใหม่ได้ตลอดครับเข้าออกเซิร์ฟก็คือเลือกได้ตลอดเลย ทุกคนมาสามารถเลือกได้เลยอ่ะเข้ามาปุ๊บอ่ะโรงเรียนที่นี่เยอะนะ หรือว่าอ่ะคนเข้ามาครั้งแรกไม่รู้ว่าโรงเรียนไหนเยอะอ่ะกดไปก่อน แล้วเราก็มาดูครับว่าโรงเรียนไหนเยอะเนี่ย พอโรงเรียนไหนเยอะปุ๊บถ้าเราอยู่โรงเรียนเยอะแล้วอ่ะออกเข้าใหม่ก็ได้ครับ หรือใครไม่อยากออกก็เล่นได้แต่ ถ้าใครแบบใจแฟร์ๆกูอยากเล่นกูอยากโดนมันก็ย้ายไปโรงเรียนอื่นแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูระบบต่อไปกันเลย อ่าระบบ อี เอ็กซ์ พี นะเรามาถึงระบบ อี เอ็กซ์ พี นะครับ คือ อี เอ็กซ์ พี คืออะไรคือนี่ทางซ้ายเนี่ย ที่ผมมีเห็นไหมเลเวลสิบแล้วก็มี อี เอ็กซ์ พี เนี่ย อันนี้ก็คือผม อี เอ็กซ์ พี ตันแล้วนะ อันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนนะฮะ ระบบ อี เอ็กซ์ พี ก็คือได้รับของตามเลเวลที่กำหนด อ่าเราไปดูใน Discord ได้เลยว่ามันจะมีเลเวลไหน เพราะบางทีของอาจมีเปลี่ยนแปลงในแต่ละเดือนหรือแต่ละอาทิตย์ก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงก็ได้ แล้วก็มี passive อย่างเช่นอ่ะเลือดเด้งกันสถานะหรือฮาคิในแต่ละ อี เอ็กซ์ พี หรือแต่ละเลเวลนั้นๆนะครับ มีอยู่ประมาณอ่าสมมติระบบเลือดเด้งก็คืออ่า อี เอ็กซ์ พี up ถึงนี่ปุ๊บเลือดจะเด้งเด้งตลอดก็คือสถานะของตัวละครนะฮะ แล้วก็เป็นฮาคิเหมือนปล่อยฮาคิอะครับ ก็คือ skill ตามเลเวลอะผมอธิบายไม่ละเอียดมากพอนะฮะก็คือไป ดูใน Discord ดีกว่าใน สี่ King Siam ใน Dis เพราะว่าบางทีเราอธิบายไปปุ๊บมันอาจจะมีคลาดเคลื่อนก็ได้นะครับ อันนี้อันนี้ผมอธิบายไม่ละเอียดก็คือผมมาแนะนำในตัวเลเวลของ อี เอ็กซ์ พี นั้นๆ ดีกว่าว่าได้ของย่อยออกมา ก็คือได้เนี่ยได้พวก skin เนี่ย skin warp skin อะไรเนี่ยเนี่ยที่สามารถใช้ได้ในแต่ละเลเวลนั้นๆนะฮะอันเนี้ย ประมาณนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ระบบ skin คืออะไรอ่ะเนี่ย skin skin แรกเลย ปุ๊บ warp ปึ๊บนี่ไง skin ที่สองเลย นี่ก็คือระเบิดครับ อ่า skin ที่สาม skin ที่สามระเบิดอยู่ที่แต่นี่น่าจะโดน damage หนักนะ ส่วน skin ที่สี่ skin ที่สี่ติดเลือดเหมือนเลือดลบอะเหมือนติดพิษหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวไปดูใน Discord นะ อ่า skin ที่ห้า skin ห้าเหมือนติดแช่แข็งหรือ freeze หรืออะไรเนี่ยแหละเราเราไปดูใน Discord เอา เดี๋ยวผมอาจจะอธิบายตาม skin ที่ผมรู้มานะ อ่า skin ที่หก skin ที่หกนี่ heal heal จะ heal คนที่อยู่ในวงเราเมื่อกี้เลย อ่ะวงที่เราเซตเนี่ยอ่ะ skin ที่เจ็ด skin ที่เจ็ดคืออ่า revive revive สำหรับคนตายแล้วก็เราก็ใช้ skin ที่เจ็ด revive อ่านี่ประมาณนี้ ส่วน skin ที่แปด skin ที่แปด อ๋อ เหมือนกับว่าอ่ะมึงยืนอยู่ข้างหน้ากูมึงยืนอยู่ข้างหน้ากูใช่ไหม กูมี skin กูจะเท่กูจะเท่แล้วกูจะเกิด ไป นี่ก็อาจจะโดนโดนโดน skin เราได้นะครับ ส่วน skin ในพวกเนี้ยมาจากไหนก็อย่างที่ผมบอกนะครับมาจาก อี เอ็กซ์ พี ครับต้องอัพเลเวลเท่านั้นนะฮะ ถึงจะเพิ่ม ก็เราไปอ่านคำแนะนำว่าเออเลเวลมันเพิ่มยังไงแล้วมันต้องใช้อะไรยังไงไปดูใน Discord King Siam ได้เลยนะครับ เอาละครับเราก็มางานต่อไปกันเลยนะครับก็คือซ่อมไฟนะครับ ในซ่อมไฟเราก็จะ มีเยอะนะฮะรูปสายฟ้าเนี่ยเต็ม map เลยเราก็ไปไล่ซ่อมไฟกันเลยไป ซ่อมไฟใช้อะไรนั่นเหรอนี่ครับ จะเป็นกล่องซ่อมไฟนี่ กล่องซ่อมไฟแต่ไม่ต้องกดใช้นะ เดินเข้ามาในตู้แล้วก็ซ่อมเลย เอาพลาดหนึ่งแล้ว นี่ซ่อมได้ซ่อมได้ปุ๊บเราก็ได้เงินเหมือนกันนะครับ สามหมื่นกว่าบาทเย็ดเคใช้เงินก็เป็น random นะครับบางทีก็ได้ถึงแสนก็มีนะ ทำเป็นเล่น เนี่ยพอเราซ่อมจุดหนึ่งไปเนี่ยครับ บีบมันจะหายนะฮะคือคนคนอื่นก็หายเหมือนกันก็คือซ่อมได้เราก็ไล่ไล่ซ่อมไปเรื่อยๆนะครับเหมือนติด cooldown อะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองจดจกพลาดดูนะ เอามันใช้ตู้นี้ปะวะ อ่ะเราจกพลาดดู นี่จกพลาดก็ไม่ได้ของนะฮะแล้วบีบก็ยังอยู่นะครับ โอ้โหช็อตกูซะนานเลย นะครับซ่อมไฟเสร็จเราก็ไปขายกันได้ละหลังจากที่เราจกปูนแล้วก็จกสายไฟใช่ไหม ซ่อมไฟมาเราได้จะได้ขายได้แค่จกปูนกับสายไฟแหละนี่ นารุโตะครับคาถานารุโตะ <laughs> ก็คือใครเห็นใครทำอย่างนี้แบบกูได้ในประเทศนะอืมมึงโดนกู นี่ครับเราก็มาหาไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ตัวเหี้ยนี่เหมือนเดิม เราก็กดขายไปเลยครับ กดขายไปเลยครับแล้วก็ได้เงินมาเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มาดูครับราคาราคาก็ยังเท่าเดิม โอเคเราก็ไปหาทำงานต่อไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับงานฟาร์มงานขาวก็มีผมว่ามีไม่มากนะเหมาะสำหรับใน แนวสี่คิง Toxic อ่ะเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องฟาร์มอะไรเยอะเราฟาร์มแค่มา ขึ้นพวกอาวุธหรือ อะไรต่างๆ ในโต๊ะ craft เนี่ย ก็จะมีตกปลานะฮะ หรือใครจะมายืนตกปลา เอ เอฟ เค เปิดคอมทิ้งไว้แล้วก็ไปนอนตีพุงเนี่ย นี่จกสายไฟ แล้วก็ปูน แล้วก็สายไฟไอเนี่ยซ่อมไฟ แล้วก็เป็นพวกแคปนะฮะ แล้วก็เป็นพวกตีหินอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใครอยากได้งานขาวหรืออะไรเพิ่มหรืองานอะไร อย่างเช่นน่ารักน่ารัก ก็สามารถมาให้คำแนะนำใน Discord เราได้เลยนะครับ ก็ติดตามงานงานพวกงานข่าวได้ใน Discord หรือว่าเราจะเพิ่มอะไรหรือเปล่า หรือว่าเราจะเพิ่มจำนวนหรือลดจำนวนงานลงมาเพิ่มอะไรต่างๆนี่ก็ติดตาม Discord ได้เลยนะครับ ส่วนงานข่าวก็มีเท่านี้ครับที่ผมอธิบายไป เอาละครับที่กล่าวไปต้นคลิปก็มีเพียงเท่านี้ในการอัปเดตของระบบในเซิร์ฟ สี่ King เรานะครับ ส่วนอนาคตของเรานี่มีอัพเรื่อยๆแน่นอน ใครสนใจที่จะเข้ามาเล่นในประเทศ สี่ King สยาม ก็กดรับ whitelist แล้วเข้ามาเล่นกันได้เลย แต่ก่อนที่จะเข้ามาเล่น ผมแนะนำให้อ่านกฎประเทศก่อนนะครับ ถึงประเทศนี้จะ toxic ร้อยแต่เราก็มีกฎให้เล่นนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบเข้าไปแล้วก็โดนใบโดนอะไรเนี่ย ผมไม่อยากให้เกิดครับ ผมอยากให้เล่นกันมันๆแล้วเข้ามาบู๊กันมันๆนะครับอ่าส่วนติดตามข่าวสารนะเราสามารถติดตามข่าวสารได้ใน Discord ของประเทศเลยนะครับ ว่ามีอัปเดตอะไรเพิ่มหรือว่าแก้บั๊กตรงจุดไหน หรือใครจะแจ้งบั๊กจุดไหนอ่าเกิดบั๊กเกิดอะไรอ่ะเรามีของขวัญให้แน่นอนสำหรับคนที่แจ้งว่าประเทศบั๊กอะไรอย่างเงี้ย ผมมีของขวัญให้แน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวครับ แล้วก็พวก skill ต่างๆ เอฟเฟกต์ต่างๆ แล้วก็มีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะ สัตว์เลี้ยงแบบเขาเรียกว่าอ่าแต่ละตัวแต่ละตัวจะเพิ่มการฮิวเลือดของตัวเองเวลาเรา war กันอย่างเงี้ย แต่อันนี้รอติดตามกันเลย มีแน่นอนในเร็วๆนี้นะฮะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงอ่าจบเพียงเท่านี้ดีกว่า เนาะก็เข้ามากันเยอะๆนะ ไอ้พวกกากๆอ่ะรีบเข้ามากูจะซัดหน้าให้